เออพี่ฟูจิมีอยู่ยี่สิบเหรียญ วันนี้พี่ฟูจิมาเร็วเพราะพี่ฟูจิจะนอนเร็วนะทุกคน พี่เอาชิตาเอาเพลงอะไรดี
อืมจะไม่เปิดให้โยนะวันนี้
ไม่วันนี้จะเปิดเบาๆ เพราะว่าเราเหนื่อยเราไม่อยากเปิดเพลงแรงๆ เมื่อวานเราเราแดนไปเยอะแล้วสองชั่วโมง เมื่อคืนไม่มีใครมาดูเราแดนเลยอ่ะ เราแดนทั้งสองชั่วโมง
ขอมาจะเปิดให้
ชิตาว่ามาเลยเอาเพลงอะไรดี เพื่อนๆเอาเพลงอะไรดีฮะ วันนี้เราทำผมสวยไหม ผมหยิกหย่อย ถ้าใครเคยเห็นพี่อากิขึ้นร้องเพลงประกวดจะเห็นนางใส่วิกอันนี้อันเดียวกัน เป็นหมวกที่มีผมหยิกหย่อยให้ในตัว สวัสดีเพื่อนนะคะ สวัสดีทุกคนด้วย ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยแชร์ไลฟ์นะคะ มีเพื่อนเข้ามาในนามของชิตาด้วยชื่อแอนสิบสอง ฮ่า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 แอนสิบสองสวัสดี พันพานให้ เพื่อนหนูเหรอ โอเค น่ารักที่สุดเลย ชวนเพื่อนมาเยอะๆ กดแชร์แล้วแบบคัดลอกลิงก์มันเพื่อนทั้งหมดที่เรามีจะมาหมดเลย